วิว เยาวภา นั่งนายกสมาคมนักกีฬาโอลิมปิก ตั้งทีมช่วยยกระดับกีฬาไทย เมื่อวันที่ 6 มกราคม ที่โรงแรมแกรนด์ทาวเวอร์อินน์ กรุงเทพมหานคร ภายใต้การอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร Sport Administration บทบาทของนักกีฬากับการบริหารการกีฬา โดยสถาบันวิทยาการโอลิมปิกไทย อนุกรรมการฝ่ายนักกีฬา สมาคมนักกีฬาโอลิมปิกไทย ระหว่างวันที่ 5-6 มกราคม 2567 โดยหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรของคณะกรรมการโอลิมปิกนานาชาติ ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนสงเคราะห์โอลิมปิกระหว่างประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรทางการกีฬาและนักกีฬาโอลิมปิก ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการพัฒนากีฬาของชาติ และเพื่อเป็นการเตรียมบุคลากรกีฬาในการสร้างความรับรู้ และตระหนักในบทบาทของนักกีฬากับการบริหารการกีฬา โดยไฮไลท์ในงานมีการเลือกตั้งนายกสมาคมเลขาธิการและเหรัญญิกของสมาคมนักกีฬาโอลิมปิกไทย ซึ่งถือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในการขับเคลื่อนของสมาคม ซึ่งสมาชิกของสมาคมจะประกอบไปด้วยนักกีฬาโอลิมปิกทั้งอดีตและปัจจุบัน รวมทั้งนักกีฬาที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันในมหกรรมกีฬานานาชาติ จัดตั้งเพื่อรวมกลุ่มนักกีฬาที่เป็นต้นแบบ เป็นวีรบุรุษ วีรสตรีของเยาวชนและคนในประเทศ ซึ่งเหล่านักกีฬามีบทบาทสำคัญในการยกระดับของการกีฬา และนันทนาการในชุมชนต่างๆ เพื่อใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในประเทศ โดยผลการเลือกตั้งมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าวิว นางสาวเยาวภา บุรพลชัย นักกีฬาเทควันโดโอลิมปิก ปี 2004 ที่กรุงเอเธนส์ได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมนักกีฬาโอลิมปิก นางสาวธัญพร พฤกษากร นักกีฬายิงปืนยาวได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการสมาคม และร้อยเอกชนาธิป ซ้อนขำ นักกีฬาเทควันโดเหรียญทองแดงโอลิมปิก ปี 2012 ลอนดอน ได้รับเลือกให้เป็นเหรัญญิกสมาคม ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ